สำหรับนักร้องหนุ่มฟิล์มรัฐภูมิก็ถึงกับออกอาการมึนกันเลยทีเดียวเมื่อมีข่าวว่ากำลังตามขายขนมจีบให้กับสาวหญิงรัฐาอยู่ แต่ฝ่ายหญิงก็ตอบมาแล้วว่าไม่มีอะไรกันเลยจริง ๆ แล้วหนุ่มฟิล์มล่ะจะว่ายังไง รวมถึงข่าวแรงค่ะว่าหนุ่มฟิล์มเนี่ยแอบซุกภรรยาสาวลูกครึ่งเยอรมันไว้ที่บ้านอีกซะด้วย เรื่องจริงทั้งหมดเป็นยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
โอ้โหเป็นเมียเลย <laughs> ยังไม่มียังไม่มีครับ
แถวแถวคอนโดเกษตรนวมินทร์อะไรอย่างงี้ไหมครับว่าเขาเห็น
เกษตรนวมินทร์เหรอครับ ก็ไม่น่ามีนะครับ เกษตรนวมินทร์
เก็บใครไว้ที่บ้านหรือเปล่า
ไม่มีเก็บครับ เก็บคงเก็บไม่ได้ได้มีคุณแม่คนเดียวครับครับ
เพื่อนเป็นลูกครึ่งอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
มีครับมีเยอะแยะเลยครับ
ลูกครึ่งเยอรมันเนี่ยค่ะ
เยอะแยะเลย ลูกครึ่งเยอรมันก็มีครับ ชาติอื่นก็มีครับ
เออแต่ไม่ใช่
ครับผม ไม่ใช่เมียยังไม่มีเมีย
อ่ะคุยคุยอยู่ดูดูอยู่
คือตอนนี้ก็ไม่มีใคร
ครับ
กับคนนี้หรือเปล่า
ตอนนี้มีใครไหม
ไม่ไม่มีครับก็คือก็คุยไปเรื่อยๆครับ ก็ผมเห็นหญิงเขาออกมาให้ข่าว ผมก็งงเหมือนกันว่า เออ เป็นแบบนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ย
งงไหมมีข่าวว่าเราไปจีบเขาอ่ะ
มีไปบังเอิญเจอกันข้างนอกแล้วคนเห็นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเลยครับไม่มีเลย แต่ว่าเอ่อถ้าไปไลค์รูปตาม ไอ จี ก็เป็นเรื่องปกติที่ผมก็ไลค์อยู่แล้วครับ อืม
เขาบอกว่าเราไปเม้นหยอดหวานเลยนะครับพี่
ไม่มีไปดูได้ ไม่เคยเขียนอะไรเลย
หยอดไหมเคยหยอดเคยหยอด
ไม่มีครับไม่มี ส่วนใหญ่น่าจะไปหยอดไม่น้อยน่าจะมากกว่าด้วยซ้ำมั้งฮะ
อย่างหญิงเนี่ยสเปคป่ะคะ
ผมก็ดูข่าวเขาบ่อยนะครับ ผมก็ชื่นชอบเขาที่แบบเป็นคนกตัญญูแล้วก็รักคุณแม่อะไรเงี้ยครับ แล้วก็เป็นคนที่น่าแบบอย่างมาก ๆอืม
ได้คุยกับหญิงนอกรอบอย่างเขามีข่าวนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยได้คุยเลย ผมยังไม่มีเบอร์เขาด้วยซ้ำ
เออ
เคลียร์นะคะทุกคนว่าไม่มีอะไรโสดร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ